จะลดความอ้วนไม่ใช่เหรอ ทำไมกินข้าวขาวที่มีค่า GI สูง ไม่กินข้าวซ้อมมือที่มีค่า GI ปานกลางล่ะ
นายก็เหมือนกันไหนบอกอยากหุ่นฟิตกล้ามเยอะ แล้วกินข้าวเหนียวที่มีค่า GI สูงทำไมล่ะ
แต่อย่างน้อยก็มีส้มตำที่มะละกอค่า GI ปานกลาง มะเขือเทศ แครอทค่า GI ต่ำนะ
ฉันก็กินผลไม้ที่มีค่า GI ต่ำ ทั้งกล้วยน้ำว้าสุก แก้วมังกร เชอรี่ ส้ม ฝรั่ง และสตรอเบอรี่อีกด้วยนะ
ก็กินนมสด น้ำสับปะรดโยเกิร์ตรสธรรมชาติที่มีค่า GI ต่ำ
ได้ ต่อไปฉันจะกินแต่อาหารที่ค่า GI ต่ำ
ได้เลย เรามาแข่งกัน ใครจะหุ่นฟิตและสุขภาพดีตามเป้าที่เราวางไว้ก่อนกัน
ได้เลย ฉันต้องชนะอย่างแน่นอน
ไม่ คนชนะคือฉันตั้งหาก
ว่าแต่ที่เราเถียงกันอยู่เนี่ย ที่บอกสูง ปานกลาง ต่ำ เขาวัดกันยังไงล่ะเนี่ย
เออ นั่นสิ ลุงหมอไรเฮ
ลุงหมอไรเฮส
ด
ไรเหตุมาจากไรเหตุไรเหตุมาจากไรเหตุ การทดสอบค่าดัชนีน้ำตาลหรือค่า GI นั้นมีสองวิธีด้วยกันจ้า วิธีที่หนึ่งคือการทดสอบในหลอดทดลองหรือในสภาวะจำลอง In vitro method และวิธีที่สองคือการทดสอบในมนุษย์ In vivo method จ้า
แล้วทั้งสองวิธีต่างกันอย่างไรครับ
วิธีที่หนึ่งเป็นการทดสอบโดยจำลองสภาวะการย่อยภายในร่างกายของมนุษย์แต่ดำเนินการในหลอดทดลองโดยนำตัวอย่างอาหารมาทำการบดลดขนาดจากนั้นทำปฏิกิริยากับเอนไซม์ที่มีความสามารถในการย่อยคาร์โบไฮเดรตต่างๆเช่นเดียวกับระบบการย่อยอาหารของมนุษย์กลูโคสที่เกิดจากการย่อยก็จะถูกวิเคราะห์และนำมาคำนวณเป็นค่าดัชนีน้ำตาลได้อาหารไหนที่ย่อยได้กลูโคสเยอะก็จะมีค่าดัชนีน้ำตาลสูงนั่นเองจ้า
อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง
แต่วิธีการทดสอบในหลอดทดลองไม่สามารถนำค่า GI ไปแสดงบนฉลากได้นะเพราะเป็นการจำลองสถานการณ์แต่ก็เป็นวิธีที่ไม่ซับซ้อนค่าใช้จ่ายน้อยจึงเหมาะกับงานวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่หรือการควบคุมคุณภาพที่ต้องการทราบค่า GI โดยประมาณก่อนจ้า
งั้นถ้าเราอยากทราบค่า GI และนำไปใช้แสดงบนฉลากผลิตภัณฑ์ให้คนอื่นๆรู้ เราต้องทำอย่างไรนะครับ
ต้องใช้วิธีที่สองคือการทดสอบในมนุษย์วิธีการนี้เป็นวิธีมาตรฐานที่ได้รับการยอมรับและองค์กรมาตรฐานสากลได้แก่ International Organization for Standardization หรือ ไอ เอส โอ ได้จัดทำเป็นมาตรฐานสากลคือ ไอ เอส โอ สองหกหกสี่สอง เวอร์ชัน สองพันสิบ Food Products Determination of the Glycemic Index หรือ GI and Recommendation for Food Classification จะมีอาสาสมัครสุขภาพดีจำนวนไม่น้อยกว่าสิบคนที่ผ่านเกณฑ์การคัดกรองมาร่วมทำการทดสอบโดยบริโภคอาหารอ้างอิงซึ่งก็คือน้ำตาลกลูโคสปริมาณห้าสิบกรัมให้หมดภายใน สิบสองถึงสิบห้า นาทีจากนั้นอาสาสมัครจะถูกเจาะเลือดปลายนิ้วเพื่อวัดระดับน้ำตาลในเลือดที่เวลา สิบห้า สามสิบ สี่สิบห้า หกสิบ เก้าสิบ และหนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีจากนั้นจะนัดอาสาสมัครมาอีกครั้งโดยเว้นจากการทดสอบครั้งที่หนึ่งอย่างน้อยหนึ่งวันสำหรับครั้งที่สองอาสาสมัครจะได้รับอาหารทดสอบในปริมาณที่เทียบเท่ากับคาร์โบไฮเดรตห้าสิบกรัมและจะถูกเก็บเลือดปลายนิ้วที่เวลาต่างๆเช่นเดียวกับการบริโภคอาหารอ้างอิงค่า GI จะคำนวณมาจากพื้นที่ใต้กราฟระดับน้ำตาลในเลือดของอาหารทดสอบเทียบกับพื้นที่ใต้กราฟระดับน้ำตาลในเลือดของอาหารอ้างอิงแล้วคูณด้วยหนึ่งร้อย
โห วิธีที่สองซับซ้อนและน่าจะใช้เวลานานมากเลย
ถูกต้องเพราะเป็นวิธีมาตรฐานและเป็นการทดสอบกับมนุษย์เราก็ต้องระวังและต้องดูแลไม่ให้เกิดความเสี่ยงกับอาสาสมัครที่ร่วมทดสอบจ้าโดยทุกโครงการจะต้องยื่นขออนุมัติกับคณะกรรมการจริยธรรมการวิจัยในมนุษย์ก่อนด้วยดังนั้นผลจากการทดสอบโดยวิธีที่สองจึงสามารถนำค่า GI ไปแสดงบนฉลากผลิตภัณฑ์ได้นั่นเองจ้า
อ๋อ
อ๋อ
อย่างนี้นี่เอ
มันเป็นแบบนี้นี่เอง
ง
แต่โดยสรุปเรื่องที่เราแข่งกันกินอาหารที่มีค่า GI ต่ำจริงๆแล้วเราสามารถกินอาหารได้ทุกแบบแต่ต้องพิจารณาจากสถานะสุขภาพของเราถ้าสุขภาพดีเราจะกินอาหารที่มีค่า GI สูงบ้างก็ได้แต่ถ้าสุขภาพไม่ดีเราก็ควรควบคุมอาหารพยายามเลือกอาหารที่มีค่า GI ต่ำเพื่อรักษาสุขภาพของเรานั่นเองจ้า
ว้าว มันเป็นแบบนี้นี่เอง นึกว่าต้องแข่งกันกินแต่อาหารที่ค่า GI ต่ำซะละ
เข้าใจแล้วครับ แล้วก็เข้าใจวิธีการทดสอบค่า GI ทั้งสองวิธีด้วย ขอบคุณลุงหมอมากนะครับ
ยินดีจ้าหากอยากได้ข้อมูลหรือเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ GI สามารถเข้ามาแวะชมได้ที่นี่เลยจ้า
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย